นี่แล้วก็ อยู่ข้างถนนนะ แล้วก็ เห็นรถแห่ อะไรสักอย่างเท่ดีก็เลยเดินมาดู แต่ว่า อินเดีย ช่วงกลางคืนก็น่ากลัว แล้วเราก็ไม่รู้ว่าหน้าตาคน แบบไหนที่แบบ ไว้ใจได้ไม่ได้ นะเพราะว่าหน้าหน้าเข้มกันทุกคนนะน่ากลัวแต่เขาก็เป็นธรรมดาที่จะชอบมองหน้ากัน นะ เออ ก็ รถอ๋อรถแห่แต่งงานเลย อันนี้ก็เป็น คืนนี้ นอนพักอยู่ที่วัด ทิเบต ใช่เลย นะเท่ดีดู ข้างหน้าวัดก็ นี่ มี ในเรื่องของ สัญลักษณ์อัฏฐารางตั้งแต่อย่างนะมหาสังเงื่อน นารภาคธรรมจักรธงนะครับแล้วก็ เป็น ดอกไม้ แจกันปลาคู่แล้วก็ ธงฉัตรนะ อืม ก็ได้เวลาขึ้นรถ ไป ทานข้าว ก็กลับมานอนพักคืนนี้ พรุ่งนี้ก็จะเข้าเนปาลกันนะครับ ผ่านตมนะช่วงครึ่งเช้า แล้วครึ่งบ่ายเราจะโฟกัสไปที่จุดเดียวเลยวันพรุ่งนี้ก็คือสถานที่ ประสูติของพระมหาโพธิสัตว์เจ้าชายสิทธัตถะ นะครับ ที่เกิดมาเพื่อที่จะ จบสิ้นชาติภพสุดท้ายบรรลุ เป็นอรหันตสัมมาสัมโพธิญาณเป็นพระพุทธเจ้านะครับ เป็นชาติสุดท้ายที่ รวมบารมีแล้วก็ จบการเวียนว่ายตายเกิด โดยประกาศศาสนาและช่วยเหล่าเวไนยสัตว์ นะครับ ที่มีปัญญาพอจะบรรลุธรรมได้ เป็นการที่ต้อง เวียนว่ายตายเกิดอย่างยาวนานนะครับอย่างปัญญาธิการนี่ยังใช้สี่อสงไขย กับอีกกำไรแสนกัป ก็นับนับชาติไม่ได้ เราแค่เกิดชาติเดียวก็เหนื่อยแล้วเนาะ ในในประเทศไทยก็ถือว่าใช้ชีวิตยาก แต่อินเดียไม่มีการฆ่าตัวตายนะเขาใช้ชีวิตยังไงเขาก็ต้องอยู่ได้แต่ว่า รอรอรอเพื่อน แล้วก็เออ นะ ของอินเดียไม่มีการฆ่าตัวตายแต่ของไทยก็ แค่ทนความทุกข์ทนอารมณ์ไม่ไหว ก็จะต้องปลิดชีพตัวเองหาทางออกไม่ได้ นะแต่จริงๆ ถ้าเรามาอยู่อินเดียเราจะรู้ว่า มันไม่มีหรอก ทางออกรวยจน อารมณ์ต่างๆมันอยู่แบบนี้มันก็ต้องอยู่ได้ให้ได้ชีวิต แล้วไปก่อนนะครับ แล้วมีงานแต่งนะ เท่ปะ ขณะนี้ก็เกือบเป็นเวลาสามทุ่ม มีงานแต่ง ยังไม่เห็นเจ้าสาวเลยนะเพราะว่า เจ้าบ่าวนั่งรถม้าไป ไม่รู้จะไปถึงไหน เสียงดังมาก เอาแม่ที่ What เอาแม่ go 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 อ่า tomorrow แต่งงานพรุ่งนี้